สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
เสียงกรี๊ดเยอะกว่าเราอีก
ทักทายฝั่งนู้นด้วยทักทายฝั่งนู้นด้วยทักทายฝั่งนู้นด้วย
มาวันนี้ไม่ได้มาหาพวกเรานะมาหาทีมงาน
เรามาเป็นคนดูแล โอ้ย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  กลับมาลูก กลับมากลับมา
ไม่ช่วยจ่ายนะ
คิงแมนสวัสดีทุกคนก่อนครับเร็ว แสดงว่าพลังใกล้หมดแล้วเสียงเบาเดี๋ยวต้องให้น้องไปนอน
ไม่ หาเงิน
อ๋อไม่หาเงินสวัสดีครับ
อ่ะ ไปอยู่กลางวง
ระวังระวัง เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวเข้าแล้ว
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ เราไม่ใช่เขาเป็นยายเป็นย่า
สรุป สรรพนามของพวกคุณคืออะไรครับ ย่าเหรอ พี่สาว เจเจก็ได้นี่
อุ้ยเจเจดู
เออ
เจเจดูอ่อนเยาว์เกินไป
แสดงว่าถ้าเจเจไม่ได้
เฮ้ย พี่ก๊อต
เอาแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ลิต้า
แม่ไปไหนอ่ะ อ๋อกินข้าวอ๋อโอเคครับ
เอาแม่มาอยู่กับเราก่อนเหรอ
เขาไปกินข้าว
อะไรนะครับ ยัง ข้าวกับเย็นยังไม่ได้กินครับ อ๋อไม่ได้ถามพวกเรา
อ๋อ กินข้าวยังครับ
ใกล้ถึงเวลานอนแล้วไม่ใช่ต้องรีบกินข้าว
แล้ว หนูไปโรงเรียนหนูไปโรงเรียนหนูมีเพื่อนบ้างยังลูก เพื่อนชื่ออะไรครับ
เออ คบกันอยู่แค่นี้
บีบี กับพงกซัง คบกันอยู่แค่นี้แหละ
คบกันอยู่แค่นี้
เออ
คบกันอยู่แค่นี้ อะไรนะ
อ๋อใช่พงกซังเขามาวันนี้
ใช่วันนี้
ใช่เดินมาเอาหัวชนก่อนเลย
เจอ
ใช่ วันนี้ได้เจอโพกัสซังยังครับ แล้วโดนแกล้งหรือเปล่า
วันนี้จะไม่แกล้ง
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
วันนี้ไม่แกล้งวันนี้ไม่แกล้ง
น่ารัก
แล้ววันอื่นไม่น่ารักเหรอ
แล้วเราต้องเช็คตัวอย่างนี้นะ ต่อไปเวลาเราชมใครน่ารักถ้าแบบเขานะ
เกลียดอ่ะ โอ้ถ้าจะเสียงสองเสียงสามขนาดนั้น
สรุปเรียกเจเจ ไม่ได้
ยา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 ย
อะไรนะครับ
คิดดีๆนะ
ยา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 ย
ย่าย่ายายายใครอยู่ฝั่งย่าฝั่งยายฮะ อ๋อ
ให้เรียกยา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 ยดูอายุศิลปินด้วยนะ
อ๋อ เอาพี่เขาบอกว่าเอาพี่สาวดีกว่า
พี่สาวเจเจต้องอยู่ระดับมัธยมตอนนี้
บอกว่าอยู่ในระดับมัธยมเท่านั้นที่มองไปสอบตกหมดเลยนะฮะ มีไหมยังมีใครอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาอยู่ไหมฮะ จบมาแล้วเป็น10 ปีอย่ายกนะครับ
เพิ่งเข้าโรงเรียนเมื่อวานเลย
เพิ่งเข้าโรงเรียนลูก อ๋อเรียนอีกรอบนึงมันไม่มีอะไรแก่เกินเรียนไง
ใช่การเรียนอะ
เอ๊ะพลังบวกเชิงลบหรือเปล่านะ
เริ่มตอนนี้เลย
ขอโทษครับ อ๋อหนูอยู่มัธยมจริงๆป่ะครับ
เจเจได้ครับ
คุณเป็นเจเจ คุณเป็นเจเจเพียงคนเดียวในด้อมเราครับ ผมมอบตำแหน่งนี้ให้คุณ ก็เจเจต้องอยู่ในระดับ ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่ในวุฒิ
ใช่แต่
อยู่ในวัยศึกษา
เราก็เป็นเจเจได้นะเพราะเราก็ศึกษากันอยู่นี่ใช่ไหม
แล้ว เราเป็นเฮียไหม
อะไรนะ
เราเป็นเฮียเถอะ
เฮียนะ
เฮีย
ไม่ต้องเติมวรรณยุกต์นะ
อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เติมไม่เติม ใช่ ครับครับ
เราจะเป็นหลายอย่างไม่ได้หรอครับ
ลองเรียกคนข้างๆว่าเฮียให้ฟังหน่อยได้ปะคะ
อะไรนะฮะ
คิดลองเรียกคนข้างๆว่าเฮียให้ฟังหน่อยได้ปะคะ
ผมมีประสบการณ์ลูกพี่ลูกน้องผมเรียกเฮีย แล้วมันไม่เคยตกไม่ได้เคยจบด้วยคำว่าเฮียเลยอ่ะ
ครับ ทำแล้วจะให้อะไรผมเหรอครับ ทุกอย่างต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ ยุคนี้จะมาขออะไรฟรีๆไม่ได้นะครับ อะไรนะ
ถ้าบอกว่าอยากได้ 1M มา space มากกว่า1 ชั่วโมง
คุณทำได้จริงหรือเปล่า
ขอโทษนะอาทิตย์ที่แล้วไม่มี space แต่เกือบ700,000นะ
ที่บอกว่าคุณทำได้จริงถามเราทำได้จริงป่ะ เราทำได้จริงไหม ทำได้โถชั่วโมงเดียวเอง หายใจถูกก็ครบชั่วโมงแล้ว อะไรนะฮะ
ฮะ
ผมเรียกเฮียแล้วคุณจะให้อะไรผม คุณจะให้อะไร เอาอะไรดี เดี๋ยวกระซิบให้เบาๆเลย
หมายถึงว่าพี่อยากได้เหรอ
เอาอะไรจากพวกเขาดี แลกกับคำว่าเฮียหนึ่งคำ
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เฮียแบบไม่ช็อตนะ ไม่เอาเจ้าเล่ห์
เฮียอยากได้อะไรครับ เอางี้ผมพูดแล้ว คุณอยากให้อะไรผมคุณก็ให้มาแล้วกัน
เออ
ใช่ไหมครับ ครับ มีคิดแป๊บหนึ่งด้วย ครับ
เอามาล้านหนึ่งผมเรียกเจ๊เจีย
ล้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ยอดนะฮะ บาทฮะ บาทนะฮะ
โทษนะค่าเสาเท่าไหร่ไม่จ่ายแล้วนะค่าเสา
คุณขอมากไปนะครับ เสียงพิธาลอยมานะเมื่อกี้นะ
เลิกจ่ายเสาแล้วนะเลิกจ่ายเสาไม่ได้เลยนะ
อุ้ยผมบอกให้เลิกตั้งนานแล้ว
ไปคุยกันเอง
เราจะย้อนกลับมาคุยเรื่องนี้ใช่ไหม ผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงเรื่องเสามานานแล้วนะ
ไปคุยกันเอง คุยเรื่องตังค์คุยกับคิงแมนดีกว่า ไม่แมน
อะไรนะหลังๆมาอุตส่าห์ไม่คุยเรื่องเสา
ไม่ดีดีกว่า
ลูกไปนอนยังคะ เมื่อวานตอน
มีสองนักแสดง ที่กำลังดังมากอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ ขอเสียงดังๆให้ฟอสบุ๊กหน่อยฮะ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม บูบูมาทำอะไรอ่ะ ผมฝากไมค์ไว้ด้วยนะฮะ มาหน่อยมาหน่อยเร็วมา
เราก็เลยดิ
โทษนะ ผมอะสงสัยคุณเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้
เออ
คุณลงมาถูกแล้วต้องให้คนมาเฝ้าด้วยเหรอฮะ ลงมาคนเดียวไม่เป็น เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิตคนเดียวไม่เป็นแล้ว อ๋อก็เลยต้องมีคนมาคอยเฝ้าแบบนี้ ขาดกันไม่ได้ อย่าไปให้ไมค์มันนะ เดี๋ยวมันสู้ไม่พัก
อันนี้คืออะไร
เออเนาะ
จริงๆ ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะ character
เหมือนใคร
โอ้โห ไม่น่าถามเลย เห็นกันอยู่นะ พี่คิดอยู่แล้วครับ พี่สิงห์น่ารักจะตาย
เข้ามาอ๋อ เข้ามาได้ เราอยู่คนละเรื่องก็เข้ามาได้
ไม่มึงมันไปยืนนู่นกูมานี่
สงสัย
หยอกมาดิ มานี่ก่อน เอ๊ะ คุณผมเห็นคุณอยู่ในจอตอนนี้มันมีเรื่องอะไรเหรอฮะ เรื่องอะไรกำลังออนนะ
เรื่องติชาครับ ไม่อยากโปรโมทอันนี้ของพี่โปรโมทซีรีส์พี่ใจที่รักติชานะครับ มีสองอันนี่ หนู ลูกขอแบ่งอันนึงได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะมึงตามจังหวะ
คืนหน่อย
คืนน้องไม่ใช่
อ๋อหยิบผิดอันหยิบผิดอัน คืนครับลูกคืนครับ คืนครับ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะในเรื่อง The X Morning เนี่ย
ครับ
บูมก็เล่นด้วย
ใช่
บูมก็เล่นด้วยถูกแล้ว เออ
เป็นตัวละครลับ
จริงๆจริงๆต้องมีตัวละครที่เป็นแฟนเต้ด้วย
ใช่ตัวละครเป็นแฟนเต้ด้วย
แต่บูมเล่นฮะ
ขอโทษนะถ้าบูมต้องเป็นแฟนเต้เจ้าบูมหนี
เอาจริง ทุกคนเชื่อในสิ่งที่พี่สิงห์พูดเลยนะ ผมอยู่กองมาเกือบ40 คิวผมไม่เจอไอ้บูมเลย มันไปถ่ายกันตอนไหนฮะ อ๋อวันนั้นพี่ไม่มา
แล้วพี่บอกว่านะทุกคนเลยว่าเป็นคลิป
อ๋อพี่ไม่ว่างพี่ติดงาน
เล่นตัว
อ๋อโอเค เล่นกับคิวแมนดีกว่าวะ
เหนื่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามีไปด้วยกันอีกใช่ไหม อะไรไปต่างประเทศไง
ไม่ไปไปกับแจสเปอร์
อะไรนะ
ไปกับแจสเปอร์
ก็ได้
แล้วไม่เอาเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปด้วยกัน
แต่ว่าไม่นั่งข้างพี่นะไม่นั่งข้าง
ครับ เออทำไมไม่ทำตัวให้มันน่ารักแบบไอ้บูมบ้างวะ
อะไรนะพี่
ไอ้บูมมันน่ารักเรียบร้อยเนี่ย
ได้
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเอาถุยอะไรวะเนี่ยเอาอู๋คนเดิมกลับมาดีกว่า
ไอ้ ว่าไง
รู้เลย จะไม่มีพี่ใช่ไหม จะเรียกโดยไม่มีพี่นำหน้าใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยผมว่าทุกคนเขาอยากรู้นะ
ว่า
ไอ้เบื้องหลังล่าสุดที่อู๋ตบยุงให้พี่อ่ะ
ใช่
ดีใจไหม
โอ้ยน้องเป็นห่วง น้องกลัวพี่เจ็บไงใช่ไหม
ไอเราก็คุยกันไปแล้วปล่อยเขาเล่นเลย
เออเอาจริงคนไม่มองทางนี้เลยเล่นกันคนเดียว
เฮ้ยพี่ยุง
เดี๋ยวพี่ตบเอง เดี๋ยวพี่ตบเอง
อะไรนะครับ หุยอ่ะมันไม่ดี
อยากเห็นอูตบยุงให้คิดแบบชัดๆอันนี้เรารักกันปะเนี่ย
หนูอย่าไปแกล้งน้องสิลูก หนูอย่าไปแกล้งน้องสิคะ
เสียงอ่อนเสียงหวานเลยนะ
อะไรพี่ ไม่ได้สอนมาตรฐานเลย
แล้วเวลาพูดกับบูมพูดไง
ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้มีแฟนคลับบอกว่า
ว่าไงครับ
ให้ผมอะเรียกคุณสิงโตว่า เฮีย
เฮีย
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งคิดเรียกพี่สิงห์เรียกคิดบ้างเขาต้องเรียกว่าอะไร
เฮ้ย
หนู ผมเหลือตัวแค่เนี้ย อ๋อคือคิดตัวเท่านี้มันตลอดเลย ไม่โตขึ้นเลย โอเคอ่ะเรียกเลย
คืออะไร
เนี่ยหนูไม่สนใจเลย
เฮียคริสครับ
เฮ้ย
ไม่ได้นะพี่เรียกผมเฮียไม่ได้นะเดี๋ยวเขาไปตีกันต่อในทวิตเตอร์ไม่เอานะ ไม่ได้นะ ห้ามนะ เอาให้ถูกต้องนะ อ๋อโอเค whatever you want อ่ะลองเรียกหนูกับเฮียบ้างดิอยากได้ยินว่ะ
จริงๆผมเรียกพี่คิดไปข้างบนแล้วว่าเรียกเฮียเมื่อกี้
ไม่เองไม่ได้เรียกเฮียธรรมดาเองเติมวรรณยุกต์ด้วย เฮียน
เออเฮีย
ดูหนังผีมา
เออใช่ก็เดี๋ยวจะไปดูไอ้นี่ไงอะไร
ใช่ ลองเรียกเขาเฮียบ้างเฮียครับ
พี่มากไม่น่า
โอ้โห เฮียอูนะโอ้ยโอ้โห
หนูก็เรียกดีๆสิคะ
อ่า
หนูอะไรอ่อน เฮียคริส
โอเคมึงเป็นพวกปากแข็งเหมือนกู ฮะ
วันหลังเราอย่าเรียกอะไรง่ายๆเราต้องต่อรองเราอยากได้อะไรเราต้องทักเราต้องต่อรอง
พี่
EP 6อยากได้อะไรใน EP 6
อยากได้คีแมน เขาบอกเขาอยากได้คีแมนใน EP 6
มีชุด วันนี้ไม่มี EP 6ครับเดี๋ยวขอไป reshoot ก่อนแล้วเดี๋ยวมา
โอ้
เออดีว่ะเออ EP 6ไม่มีอูด้วยสบายใจละ
ไม่แต่ว่าถ้าวันนี้สเปซ1 ชั่วโมงจะให้อะไรพวกผมนะ มากกว่า1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง 1 นาที
พูดได้นะฮะกวนตีนพี่เหรอพูดได้นะ พูดได้พูดได้ไม่เป็นไรหรอกพูดได้ อะไรนะ รักโหรักอยู่แล้ว
เออพี่ทำอย่างนี้วะ
เออกูอีกแล้ว
ผมอยู่ข้างทุกคนนะครับ
อย่าอยู่ข้างกูไปซะ
ผมอยู่ข้างคนชนะ
เอางั้นพี่ต้องมาอยู่ข้างนี้แล้วอยู่นู่น
ได้ บูมเลือกมา จะอยู่ข้างไหน
อยู่นู่นไม่อยู่อีก
ไอ้บูมรับจบไอ้บูมบอกกูอีกแล้ว
อยู่ข้างคิงแมน
ไอ้นี่เล่นแบบไอ้นี่เล่น safe safe เดี๋ยวอีกแป๊บนึงต้องไปอะไรลูก อ๋ออยากอยู่กับป้าอยากอยู่ บูบูบีบีใครบูบูบีบีวะ บูบู อยากอยู่กับบูบูครับ อีกอ๋ออะไรนะ แต่พี่อู๋ว่าอย่าไปทำความรู้จักเขานะเขานิสัยไม่ค่อยดีนะรู้เปล่าลูก ได้เลยไม่ครบแล้ว
อย่าลืมนะครับว่าเจอ อู่ต้องเรียกลุงอู่
ลุงอู๋เนี่ยลองเรียกลุงอู๋สิ
อาอู น้องเป็นน้องอาอู เป็นน้อง
น้าเหรอ อาเหรอ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงต้องขึ้นไปข้างบนแล้วถ่ายรูปกันไหม
ขอคำถามหนึ่ง
คำถามหนึ่ง
โปรโมทเสื้อหรือโปรโมทแฟนเหรอคะใน
ไม่บอกครับ ไปถ่ายรูป
เรามีไลฟ์ด้วยนะ
เอาถ่ายตรงนู้นไปถ่ายรูปกัน